เลขาCam โรงอาหารเดอะซีรีส์ครับวันนี้อยู่ที่โรงอาหารที่ผมรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดหนึ่งในสามอะของโรงอาหารกรุงเทพมหานครเลย
ค่ะ ค่ะ ข้าวแกงหนึ่งอย่างยี่สิบบาทสองอย่างยี่สิบห้า
สุดยอดสุดยอดนะฮะคุณชอบน้ำพริกปลาทู โอ้โหนี่น้ำพริกกะปิน้ำพริกไข่เค็ม
โหเป็นร้านน้ำพริกเลย
น้ำพริกนรกน้ำพริกปลาทูน้ำพริกตาแดงของสาวนี่เขาจบต้มแซ่บกับน้ำตก
เอาเหรอ
แต่วันนี้ลำบากหน่อยข้าวเหนียวหมด คือหุงไม่ balance กับปริมาณเนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้
ตาย
อร่อยสุดๆ
อร่อยมากยายลอง
มาเริ่มที่อาหารนะครับ แล้วก็จะไปทุบคนลู่วิ่งแค่นั้นเอง
อ่ะ ไม่อยู่ใส่โทรตามสิอยู่ไหนน่ะ
แปลว่าเขาอยู่ในในโรงอาหารหรือเปล่า
อยู่ในโรงอาหารนะ
อันนี้ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายพื้น ได้แบบไม่เห็นคนอื่น
อ๋อนี่คือฟุตของจริง
ของจริง
ฟุตบาท
ใช่
ตึดึงตึดึง
ลงเหรอ
เลยค่ะ <laughs> หมดแรงเลยเห็นปะ
เราเคยมาถ่ายที่นี่ตั้งหลายครั้งแล้วนี่
พิมพิมงงทางมาก
ทำไมมอเกษตรนี่มัน
คือ วนสองรอบจนพี่รปภแบบจอดซ้ายค่ะจอดซ้ายค่ะ
ชิดซ้ายชิดซ้าย
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนนะวิธีการ
มอเกษตรนี่เขาถือว่าวางผังเมืองได้ค่อนข้างดีนะ เป็นบล็อกบล็อกมันไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่
เลขาCam ค่ะ เมื่อกี้เสียงเลขาCam แบบท้อแท้มากเลยอะขาเขอแบบเหนื่อยมากเลย
อ่ะแล้ว แล้วสองหนุ่มอ่ะ
อันนั้นไปโซนโซนรถติดอะไรก็ไม่รู้
ได้เลยเลขาCam โรงอาหารเดอะซีรีส์ครับวันนี้อยู่ที่โรงอาหารที่ผมรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดหนึ่งในสามอะของโรงอาหารกรุงเทพมหานครเลย
ค่ะ ค่ะ พี่มากี่ครั้งแล้วคะ
มาบ่อยที่นี่เนี่ยมอเกษตรเนี่ยเมื่อก่อนจะมาเตะบอลแล้วก็หยีจะพามาเดินพามากินข้าวที่นี่บ่อยมาก นี่บาร์ใหม่
อ่า
ล่าสุดที่เรามาถ่ายกับ
พี่โอ๊ต
โอ๊ต เขาบอกว่ามันมีอะไรบาร์ใหม่กว่ามาบาร์ใหม่กว่าเดิม
ใช่ใช่ตรงนู้นตรงนู้น
ก็คืออันที่สองคืออันเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะน้องๆที่เรียนมอเกษตรคงมาคอมเมนต์เองอะนะ
เดี๋ยวพี่ต้องหาแบบบุคคลที่จะมาตอบเราได้ว่าบาร์ใหม่กับบาร์ใหม่กว่า
ไม่ต้อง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 ใหม่กว่าก็คือเพิ่งทำแต่ว่าก็ไม่ใช่เพิ่งหรอกมันก็ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าจริงๆเราควรเริ่มต้นที่นี่นะ เพราะว่าน้ำร้านนี้กาแฟกาแฟชาอะไรอร่อยมาก แล้วเขามีอเมริกาโน่มะพร้าวอเมริกาโน่พีช
เนาะ ว้า ว เฮ้ย
อเมริกาโน่ลิ้นจี่อเมริกาโน่เสาวรสมะม่วง
fruity อเมริกาโน่
เออซึ่งแน่นอนว่าพี่จะกินอเมริกาโน่เฉยๆ
อุ้ยไป
ยอดเลย
นี่เป็นเอ่อเลขาCam แบบโรงอาหารซิเดอะซีรีส์ที่มามหาวิทยาลัยครั้งแรก เพราะว่าที่แรกของเราคือกรมชลใช่ไหม
ใช่
มหาวิทยาลัยแตกต่างจากแบบโรงอาหารสวัสดิการอย่างไร
คือมันมันจะวัดอย่างนั้นเลยไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่ม.เกษตรเนี่ยเป็นมหาลัยขนาดใหญ่
อืม
ใหญ่เบ้อเร่อเท่อนั้นโรงอาหารเขาจะใหญ่มากใหญ่จนต้องไปทำบาร์ใหม่กว่าเดิมอันนู้นใช่ปะร้านแม่งดีมากอะ
อืม เขาจะมีหลายโรงอาหารมาก โรงอาหารกลางหนึ่งโรงอาหารกลางสองบาร์ใหม่บาร์เก่าบาร์ใหม่กว่า
แล้วก็มี กลางหนึ่งก็คือบาร์ใหม่แล้ว หยีเคยบอกไว้อย่างนั้น
แล้วก็มีตรงข้างหน้าตรงติดถนนน่ะที่เราเคยแบบ
อ๋อนั่นเป็นพวกอะไร Max Beef อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นย่อยๆกันไปก็ว่าไป ซึ่งตรงนี้เนี่ย อร่อยหลายอย่างนะ ข้าวแกง ข้าวป้าเฉื่อยก็อร่อยส้มตำแล้วราดหน้าก็อร่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่แล้วก็มีร้านหนึ่งที่พี่ชอบมากคือเป็นอาหารแบบสุขภาพ ชื่อร้านบล็อกแคลอรี่หรืออะไรสักอย่างแคลอรี่นี่แหละ
โอ้ยเขาเรียกว่ามา
เป็นข้าวกล้องกับอะไรอกไก่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรสักอะไรอะไรสักอย่างแคลอรี่จำชื่อร้านไม่ค่อยได้
มาเยอะ แปลว่ามาบ่อยจริง
ใช่ชอบมากที่นี่ชอบมาก ถ้าแบบวันไหนเอ้ยช่วงนี้กระเป๋าไม่ค่อยมีตังค์ติดตัว แล้วผ่านแถวนี้เข้ามากินเลย
เฮ้ย
ก่อนที่โดมกับโบ๊ทจะมาพี่ฟิล์มถามว่าโรงอาหารที่เราเคยไปมาที่เป็นหน่วยงานกับมหาลัยต่างยังไงบอกว่าวัดแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าที่นี่มันเป็นมหาลัยขนาดใหญ่
ใช่ อ่า
โรงอาหารแม่งก็ใหญ่ตามไปด้วยข้าวแกงเขาจะมาลังมาเรือง
ใช
เขาจะมาลังมาเรืองมาก
่ เอาอันเนี้ยข้าวแกง
อันนี้พี่กินบ่อยสุดในช่วงแรกเพราะว่ามันเป็นร้านแรกไง
ข้าวแกงหนึ่งอย่างยี่สิบบาท สองอย่างยี่สิบห้า
เอ้ยสุดยอดสุดยอด
ผัดไทยบล็อกเออบล็อกแคลอรี่ที่พี่ว่านชอบเหรอ
นี่ไงบล็อกแคลอรี่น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 ี่ แบบสลัดเป็นอาหารคลีนที่ราคาถูกที่สุดในโลกข้าวอกไก่ตะไคร้นี่สุดยอดอ้าวสิครับ
ว้าว
อร่อยสุดๆนี่
อุ๊ย ขออนุญาต
อร่อยสุดๆ บอกเลย นี่คืออาหารคลีนที่อร่อยและถูกที่สุดในโลกสลัดผักเผือกดูน่ากินมาก สลัด 45 บาท ก็น้ำสลัดก็หลายๆอย่างครับ งาคั่ววาซาบิอะไรก็ว่าไปโอ้45 บาท
โอ้
สุขภาพดีเลยนะหากคุณชอบน้ำพริกปลาทู โอ้โหนี่น้ำพริกกะปิน้ำพริกไข่เค็ม
โหเป็นร้านน้ำพริกเลย
น้ำพริกนรกน้ำพริกปลาทูน้ำพริกตาแดงโอ้โห
อุ๊ยกลิ่นแบบ กลิ่นมันได้มาก แล้วโรงอาหารเขาก็สะอาดด้วย
อันนี้ซุปเปอร์ฮิตซุปเปอร์ฮิตพี่แอนซุปเปอร์ฮิตดูจาน
อ๋อ
เอาราดหน้าชายโสดอร่อยมาก
ถามเขาก่อนว่าตอนนี้เขาไม่โสดแล้วหรือเปล่า
เพิ่งโสดเมื่อกี้ครับแฟนเพิ่งบอกเลิกเมื่อกี้
เอา เอาเหรอ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติขากลับ
ไก่ทอด ไก่ทอดตรงนี้ไก่ทอดนี่
ไก่ทอด
IS นี่สุดยอดความอร่อย อันนี้เดี๋ยวต้องมาโดน
เดี๋ยวเรามาโดนอันหนึ่ง
สะโพกกับน่องส้มตำส้มตำเพื่อนแท้
เนอะ ยำวุ้นเส้น
นี่แหละ
โหน่ากิน
นี่สองสาวนี่เขาจบต้มแซ่บกับน้ำตก
เอาเหรอ
แต่วันนี้ลำบากหน่อยข้าวเหนียวหมด คือหุงไม่ balance กับปริมาณเนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้
อันนี้เป็นข้าวแกง
แกงอะไรข้าวคลุกกะปิลงมาลังมาเรือง
โอ้ย
เซ็ตกับข้าวหลุมมัธยม 40 บาทสามอย่าง
มีประถมสามสิบ
โอ้เซ็ตประกบ
น้ำพริกกะปิฟรี เมื่อกี้ได้ยินมีน้องคนหนึงเดินมาสั่งข้าวแกงกะหรี่ไก่คาราเกะน่ากินมาก
เฮ้ยไข่ข้น นี่คือมันมาตรฐานแบบ
ข้าวคั่วพริกเกลือแซลมอน
ห้างอะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ยเอาละค่ะ
55 บาท
เราเดินกันทั่วโรงอาหารกลางหนึ่งแล้ว พี่เลือกอะไรคะ
พี่จะไปวิงนู้นก่อนได้ไหม
ได้ อ๋อมีอีกวิงหนึ่ง
วิงนู้นเป็นวิงน้ำตักที่พี่ชอบสุดๆเดี๋ยวข้าวเนี่ยพี่มีในใจแล้วเดี๋ยวพี่กินไก่ทอดข้าวคลีนแล้วกันข้าวคลีนนี่ฝั่งบริการความสดชื่นนะครับ
อ่า โอเคป่ะ อุ้ย เดี๋ยว ใส่
เป็นมุมน้ำตักที่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขทุกครั้งที่เดินเข้ามาในซอยนี้โอ้โห่น้ำตักเลยแก้วนี่แน่นอนอยู่แล้วร้านนี้สวัสดีครับสุดยอดไปเลย
ใช เฮ้ย
นี่ไงเตยแก้ว
ฟิล์มเคยมาทานอยู่อร่อย
แน่นอนอยู่แล้วอันนี้วินเทจสุดๆเตยแก้วหนึ่งได้เลย
ฟิล์มขอเตยแก้วหนึ่งพี่ พี่เลี้ยงได้เปล่า
เลี้ยงได้เลยไอ้ผมสองนี่เอาไปเลย
หยิบไปเลยหยิบไปเลยค่ะ
พี่เลี้ยงเตยแก้ว
เลี้ยงแพงมาก
อร่อยสุดแล้ว
อร่อยสุดนะ
นะ
ครับพี่
เอาอะไรอ่ะ
เตยแก้วสุดยอด
เอาเตยแก้ว สั่งอะไรบ้างนะคะ
สะโพกสองใส่จานชิ้นละยี่สิบห้าบาทนี่ครับ
ให้พี่วันถือเพราะว่า
ครับ ครับผม
อาหารคลีน <laughs> กินไก่ทอดนะ
มักโรนีดีกว่าวะตอนนี้มันต้องมักโรนีผัดวะคลีนก็มาลองนะ
มา
แต่ว่าผมแนะนำจริง ร้านคลีนนี่แม่งราคาดีสุดๆ มักโรนีไหมครับไอ้เดิมๆมักโรนีไก่ แล้วก็สุกี้น้ำหมู ครับผม
เคยมาทานร้านน้องพิมพ์ไหมคะ
เคยครับ
ร้านไหนที่พี่ทานแบบอร่อย แบบว่าทานบ่อยสุดในนี้
ตอบไม่ได้ครับแต่หลังๆก็จะเป็นแกลเลอรี่
เอาจริงๆนี่ขนาดว่าเรามาแค่โรงอาหารกลางหนึ่งนะ มีโรงอาหารอื่น ๆ ในเกษตรอีก
แต่จริงๆแล้วไอ้กลางสองนะพี่ยังไม่เคยไป
เหมือนหน่อย
ยังไม่เคยไปเลย
ถ้าเด็กเกษตรคนไหนอยากให้เราไปลุยกลางสองก็บอกได้นะคะ
คุณบุญทิ้งเท่าไหร่ครับเนี่ย สองอย่าง
สองอย่างร้อยว่ะ
ได้เลยเอาสองอย่างร้อยคุณบุญทิ้ง
น่ากินมาก
ไม่ต้องยืนเยอะ
หากว่าแปดสิบเนี่ยยังต้องยืนอีกเยอะอ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยวันนี้ชื่นใจ เฮ้ยมึงเร็วมึงรีบดูมึงจะถ่ายรูปคู่เขาไหมจะถ่ายให้มาเงี้ยเห็นลูกหลานหล่อๆมาเงี้ยชื่นใจไปเย็นกลับบ้านไปลูกบอกแม่แม่วันนี้ไม่กินข้าวบอกอิ่มอก
โอ้โห
โอ้โห
สุด ๆไปเลย
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
ได้เลย
หนึ่งสองสามค่ะ เรามาที่จุดบริการช้อนส้อมของเกษตร
เชื่อผม ว่าที่เนี่ยหนึ่งในสามจริง
อ่า
ของดี น้ำน้ำเปล่าฟรี
น้ำเปล่าฟรี
แล้วปกติที่อื่นจะเป็นแบบจุ่ม
อ่า ซึ่งที่นี่ก็มีจุ่มแหละ
ซึ่งซึ่งการจุ่มเนี่ยมีเสียงแตกอยู่แล้วว่าสะอาดจริงหรือเปล่าจุ่มอาจจะเป็นบ่อน้ำร้อนอาจจะเป็นที่รวมเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนี่ตัดปัญหาไปเลย
ใช่
ยุคใหม่หลังจากโควิดเหมือนระบบอัลตราไวโอเลตว่ะ
ใช
ระบบ่อัลตราไวโอเลต
วางแล้วปล่อยค่ะปึ๊บ รอสัญญาณเขียว ติ้งเขียวแล้ว
อ๋อเหรอเหมือนแบบ UV เหรอช้อนมาตากแดด
ได้แล้ว เป็นไง
อุ่นๆนะ
เอ้ย
เฮ้ยโอเคนะ
เอ้ย เจ๋งว่ะ อันนี้คือของฟิล์มนะคะ สุกี้หมูของพี่ว่านก็คือ
มักโรนีไก่นี่วัดผลได้นะ อาหารตามสั่งโรงอาหารได้เช่นกัน
ที่สำคัญเรามีไก่ทอด เรามีไก่ทอดนะคะ และเรามีแน่นอนว่าเรามียำวุ้นเส้น
อือหือ
จากกี่ปี ฟิล์มก็เหมือนเดิม
อือหือ
เป็นไง
รสชาติแบบโรงอาหารสุดๆคิดถึงวัยเด็กติดหวานนิดๆหอมซอสมะเขือเทศ
รสชาติแบบโรงอาหาร ต่อไปเป็นไก่นะคะ
ขออนุญาตนะชิ้น ตรงกลาง
อันนี้คือเท่าไหร่เหรอคะ
ยี่ห้าบาท
สองหมายถึงชิ้นหนึ่ง
อ๋อชิ้นละชิ้นดูดีนะสะโพกแล้วก็ไม่แห้งนะฉ่ำมาก
เขาทอดใหม่ ๆ เลย
โอ้อร่อยมากลองลองลอง
จริงเหรอ
ลอง
เนี่ยเวลาเรากินของอร่อยเราก็จะมีความสุข ความสุขง่ายๆ เริ่มที่อาหารค่ะ
ขอหน้าตาความสุขของการทานของอร่อยค่ะ อ้าว
ตาย
อร่อยสุด
อร่อยมากกายลอง
อ๋อ
ๆมาเริ่มที่อาหารนะครับ แล้วก็จะไปถูกคนลู่วิ่งแค่นั้นเองข้าวดีมาก
ใช่
แล้วยี่ห้าบาท
หนังเขาคือแบบ
สมมติเราซื้ออันนี้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งสามสิบบาท
อือหือ
อิ่มแน่นอน
อืม
อันนี้สองอย่างนะเมื่อกี้อันนี้
ไงคะ
แปดสิบบาท
ใช
ก็คืออันละสี่สิบบาท
่
อันนี้ก็คือสิบค่ะ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบราคาอาจจะถูกไหมก็ไม่ได้แบบถูกที่สุดนะ แต่ว่าที่นี่เขาแบบเมื่อก่อนไม่มีแอร์ตอนนี้ก็แบบสะอาดสะอ้านมีแอร์มีความสะอาดช้อน
อืม ใช่
มีน้ำมีล้างมือแยกขยะ
ใช่
แล้วมีให้เลือกหลากหลายก็โอเคนะ
เอาละค่ะ มาทางนี้กันดีกว่านะคะ
เฮ้ยวินเทจเหรอ
ยังคงคอนเซปต์
ของโบ๊ทก็คือ
เฮ้ย อันนี้อร่อยมากว่ะ
แกงกะหรี่ไข่ข้นครับ
แกงกะหรี่ โดมา
ก็แล้วอย่างทั่วไปครับ ไข่ลูกเขยแล้วก็ผัดไก่อะไรสักอย่างสามสิบบาทคงคอนเซปต์ว่าต้องถูกที่สุด
ถาดหลุมถาดหลุม
อยากให้ลองอยากให้ลองอยากให้ลองสุดๆ
อยากให้ลอง อยากให้ลอง
โอ้โห
เติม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 
<laughs>
เอาละค่ะ
ขยันถ่ายกันช่วงนี้
คอนเทนต์มันไม่มี อิ่มแล้วฝากหน่อยว่าแบบ นี่คือเป็น
โอ้ยนี่เมื่อกี้พี่พูดเยอะมาก เมื่อกี้คือเป็นพาเดินรอบเลยนะ
อืม
ที่นี่ชอบมากชอบมาก แนะนำเลยเชียร์เชียร์
คนที่ดูอยู่แล้วแบบเขาอยากแนะนำโรงอาหารก็แนะนำได้เหมือนเดิม
ได้เลยได้เลย แล้วก็หรือแม้กระทั่งคุณเป็นผู้ประกอบการนะ คุณขายอยู่ที่ไหน
อ่า
เดี๋ยวผมแวะไปแวะไปแซวขอสถานที่ให้ด้วยเหมือนเดิม
ใช่ใคร <laughs> ใครอยากเจอพี่ว่านตามโรงอาหารของบริษัทหรือมหาลัยของตัวเองก็มา
อ่าเมื่อกี้ก็เลยเลี้ยงเตยหอมมาซะสองชุด
ใช่
เออเดี๋ยวเก็บไปแยกแยก
เอาล่ะ
อาหาร ที่นี่เขาระบบคัดแยกค่อนข้างดีนะสะอาดสะอ้านมาก
เขาเรียกว่าเป็นมารยาทของพวกเราก็คือทานเสร็จก็ต้องเอาไปเก็บป่ะ เราไปดูกันว่าที่เก็บของโรงอาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงอาหารกลางหนึ่ง เป็นอย่างไร
ไปไปตรงนู้นเลย
มีขยะให้แยกนะคะ ได้เหรอคะ
เดี๋ยวอาจารย์ลองดู
ก็จะมีพี่มาช่วยดูนะคะ
ขอบคุณครับเขาน่าจะคัดแยกได้ดีกว่าเรา
อ่าและที่สำคัญก็คือ ยุค 4.0 เป็นอะไรคะ
ก็แยกขยะแหละก็ดีแล้ว มีเก็บขวด มีอันนี้ทั่วไปก็กระดาษนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม นี่เนาะแล้วก็มีแบบซิงค์ล้างมืออะไรเรียบร้อย
ลาไปด้วยการล้างมือนะครับ
เอา
แล้วพบกันใหม่สำหรับเลขาCam โรงอาหารเดอะซีรีส์ครับ